ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Poke Saga อีกเช่นเคย วันนี้ ตอนสี่ทุ่ม สี่นาทีประมาณนั้น จะมีฝนตกหนักนะครับ เราจะมาจับ Lugia กัน ครั้งที่แล้วเราไม่สามารถจับ Lugia ได้ ครั้งนี้ เราจะมาจับ Lugia ไปกันเลย มาแล้วครับ ตอนนี้นะ ฝนตกหนัก เริ่มแล้ว จัดการเลย ไป รีตัวทั้งหมด โปเกมอนอะไรนี้ เข้าไปจับก่อน ตอนนี้นะ มีตั๋วทั้งหมด สี่สิบใบ ใช้แล้วหนึ่งใบ ครั้งก่อนมียี่สิบเจ็ดใบ แล้วจับตัวไหนไม่ได้เลย อู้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  เดี๋ยวบอท อย่าเพิ่งจับตัวที่เราต้องการนะ เราต้องการโปเกมอนเทพมากเลย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ของเรา เอ้ย ไอ้บ้า มาหาโปเกมอนเทพกันเถอะ โปเกมอนเทพอยู่ไหนกันนะ อยู่ไหน เออ เออ อืม เอาของฟรีไปกิน เราไม่ชอบเธอ อืม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราก็จะจับ ไม่ได้คือปล่อย เอ้า ได้เสย ได้เสยเลย เอาโปเกมอนเทพมาสิ เดี๋ยว เราต้องการโปเกมอนเทพมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลา Lugia เราจะหมดนะ ไหนละโปเกมอนเทพน่ะ นี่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  อุ้ย มันโดนแย่งอีกแล้ว และไอ้ตัวนี้มัน เอ้ย เข้ามาทำไมวะ เมื่อกี้ผมกดอะไรไปนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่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  จัดไป ของฟรี อ่ะ ไม่ฟรีก็ได้ ให้กินนะ โยนอีก โยนอีก เค โยนอีก อุ้ย แปดเปอร์เซ็นต์ จับเลยครับผม ได้ไหม ชื่อไม่ขึ้น ชื่อไม่ขึ้น เอ้ย เอาอีก อึ๊บ ไม่ขึ้น ชื่อยังไม่ขึ้น ลุ้น อ่ะ กินไป จับอีกนะ เฮ้ย ชื่อยังไม่ขึ้น โอ้ย ให้กินไปอีก ฟึบ เอาอีก อุ้ยอยู่ยังไม่ขึ้นเลย เฮ้ย จับยากขนาดนั้นเลยเหรอ เอาอีก ยัง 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 ยังไม่หมดมุกแค่นี้หรอกนะ จับมา ให้ได้ เอ้ยนึกว่าชื่อเรา ขึ้นชื่อเราหน่อยได้ไหมเนี่ย จับมา ไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ จับอีก ปึ๊บ ยังไม่ได้ ไปเรื่อยๆ ได้แล้ว อุ้ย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 เตะอะไรไม่รู้ ได้แล้ว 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 อุ้ย เสียของไปเยอะเลย แล้ว Lugia เราล่ะ Lugia เรานะครับผม จับเลย รีไปเรื่อยๆ สี่สิบใบ ถ้าไม่เจอ Lugia เนี่ย เราจะเลิก เราจะเลิกทำคลิป เราจะเลิกทำคลิปจับ Lugia แล้ว รีไป เร็วๆ เรื่อยๆ ทำไมเจอแต่ไอตัวนี้วะ หรือว่า Lugia ที่เราตามหาไม่มีอยู่จริง ปึ๊บ ยังไม่เจอ โอ้ย เป็นอะไรกับ Lugia นี่ ไปอีก <laughs> โอเค เฮ้ย เอ้ย อย่า ไปอีก เฮ้ย เหลือยี่สิบใบแล้วนะ เหลือยี่สิบใบแล้วนะ ยังไม่เจออีกหรือ ยังไม่เจอเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เรายังไม่เจอบ่ เออ เรายังไม่ปลดล็อกด่านวะ เราเปิดแล้วนะ นี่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  นี่ เราเปิดแล้ว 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 ทำไมไม่เจอ สี่สิบใบเลยนะ อ่ะ เราไปเคลียร์ก่อน โอเค สิบสี่ใบ ลุยต่อ อึ๊บ โธ่ Lugia <laughs> ชาตินี้เราจะได้จับเธอหรือเปล่า Lugia เอ้ย Lugia เฮ้ย สี่สิบใบเลยนะเพื่อน Lugia จ๋า โอ้ย Lugia เฮ้ย เราผ่านด่านแล้วนะเว้ย เฮ้ย หรือเรายังไม่ผ่านวะ ก็เปิดแล้วนะ เนี่ย พวกนี้เรายังไม่ผ่านนะ เนี่ย เราผ่านแล้วนะ Lugia ใช่ไหม เราผ่านแล้ว มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ อืม สี่สิบใบไม่เจอ โอ้ย เราผ่านด่านแล้วนะ เนี่ย ทันเดอร์ยังมาเลย Lugia เอ้ย โอเคครับ รีตั๋วสี่สิบใบไม่เจอ Lugia ถ้างั้น ขอ ขอไปดูตัวละครตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวดูโปเกมอนตัวนี้ก่อน นี่ ตัวนี้เลย ไม่รู้ว่าความสามารถมันเทพหรือเปล่า เดี๋ยวจะไปลองดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดี เฮ้ย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปถามดูว่าทำไมผมถึงไม่เจอ Lugia สักที รีไปตั้งสี่สิบใบเลยนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย